สวัสดีค่ะ ในอาทิตย์นี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กับหมิวนะคะ ในอาทิตย์นี้นะคะเราจะมาพูดถึงการคัดเลือกเป็นนักกีฬาทีมชาติกันนะคะของทาง TPF นะคะ เนื้อหาสาระจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ไปเลย โดยทาง TPF นะคะจะมีการจัดแข่งขันนะคะ นั่นก็คือ National Qualify นะคะ มีด้วยกันทั้งหมดนะคะ หนึ่ง ปีนะคะจะมีด้วยกัน สาม รอบค่ะ ก็คือมีตัวย่อนะคะก็คือ เอ็น คิว หนึ่ง เอ็น คิว สอง แล้วก็ เอ็น คิว สาม นะคะ และอันสุดท้ายนะคะก็คือ National Championship นะคะ หากคนไหนนะคะสนใจที่จะแข่งเพื่อเข้าร่วมเป็นนักกีฬาทีมชาติของเรานะคะ จะต้องลงแข่งขันนะคะ สนามไหนก็ได้นะคะ หรือจะลงทั้ง สาม สนามเลยก็ได้นะคะ เพื่อทำสถิตินะคะในในแต่ละรุ่นน้ำหนักนะคะ ซึ่งในแต่รุ่นน้ำหนักเนี่ยก็จะมีเกณฑ์นะคะ ทั้งหมดรวมกัน สาม ท่าเนาะทั้ง Squat Bench Press แล้วก็ Deadlift นะคะ รวมกัน สาม ท่าเนี่ยจะต้องผ่านเกณฑ์นะคะ ซึ่งเกณฑ์เนี่ยจะบอกเอาไว้ในเว็บไซต์นะคะค่ะ ซึ่งเรานะคะจะมีระบุไว้นะคะในเว็บไซต์นะคะสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ได้เลยนะคะอ่าอย่างที่เช่นนะคะอ่าอย่างที่เช่นอ่ารุ่นน้ำหนักนะคะ สี่สิบเจ็ด รุ่น Open นะคะอ่าทั้ง สาม ท่านะคะ ทั้ง Squat Bench Press และ Deadlift เนี่ยจะต้องมีคะแนนรวมกันนะคะ ไม่ต่ำกว่า สองร้อยยี่สิบสอง คะแนนนะคะ ถึงจะถูกคัดเลือกเข้าทีมชาตินะคะอ่าในเว็บไซต์นะคะก็จะมีของรุ่นน้ำหนักอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่นอ่าผู้หญิงนะคะ รุ่นน้ำหนักอ่า under ห้าสิบเจ็ด นะคะ ทั้ง สาม ท่านะคะ รวมกันก็จะต้องเป็นอ่าไม่ต่ำกว่า สองร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ทั้ง สาม ท่านะรวมกันค่ะ ซึ่งเกณฑ์แต่ละปีนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของ ไอ พี เอฟ นะคะ ซึ่งก็สามารถดูกำหนดการได้เราจะอัปเดตไว้ในเว็บไซต์นะคะ หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ ในอาทิตย์นี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ